เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วีครับครับ
วันนี้มาพบกับเราอีกแล้วอยู่ที่ร้านนากมลการยางนะครับวันนี้มาพบกับวีกับนาเบีย
ครับผมครับ ครับ
อ่า
ครับก็วันนี้พี่วีสยามซิตี้บางใหญ่ครับเอา Mu-X มาแต่งหล่อๆสวยๆเลยนะครับ นะครับก็รุ่นนี้เป็นรุ่น
Active ตัวเริ่มต้น
Active ตัวเริ่มต้นนะครับนะครับก็วันนี้ลูกค้าให้พี่วีเอามาแต่งนะครับก็เลือกเป็น ล้อ ที สามสิบเจ็ด นะครับ Promax นะครับสีดำเงานะครับ
ใช่ครับยอดขาว
นะครับ หยอดขาวเลเซอร์ขาวรัดด้วย Toyo เอส ที สาม สองหกห้า สิบแปดนะครับนะครับก็ชุดฮิตทุกวันคันนี้ก็จะมีชุดโช้ค Profender นะครับ นะครับข้างหน้าเป็น Queen Series ปรับ สิบหก ระดับนะครับข้างหลังเป็น Piggyback นะครับปรับ
Piggyback
แปด นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นอันนี้ wrap หลังคาป่ะ
ใช่ลูกค้า wrap หลังคาด้วยคันนี้
อันนี้แรปหลังคาด้วยนะครับ ก็ Mu-X นะครับก็มาได้นะครับใครออกรถอยากออกรถก็ติดต่อพี่วีได้นะครับสยามซิตี้นะครับนี่เสร็จแล้ว
ใช่ครับอย่างซิตี้ในกมล
ติดเคมเทสซิ่งนะครับ ครับสีขาว
ก็วันนี้วีก็มาแนะนำเบื้องต้นคร่าวๆเดี๋ยวเราจะมีมาแต่งอีกแต่ว่าเราก็มาเรื่อยๆ
ครับ ได้
ครับก็วันนี้ถ้าเกิดสนใจรถก็ฝากติดตามหรือว่าโทรหาวีก็ได้นะครับเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง สามนะครับ
ครับผม
เข้าไปดูรถกับวีได้เลยที่สาขาบางใหญ่นะครับ
ครับสยามซิตี้บางใหญ่นะครับ
ใช่ครับ
นี่คิ้วล้อขาด
มีคิ้วล้อด้วยเห็นไหม
คิ้วล้อขาดไม่ได้เลยคิ้วล้อนะครับ ก็วันนี้
วันนี้เราสองคนก็
มาไลฟ์สดกับพี่วี
ลาเป็นเท่านี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่วีครับ